ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับก็ นะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับและก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามผลงานด้วยนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับโดยการกด Subscribe นะครับโดยการกดติดตามผลงานกดกระดิ่งนะครับ ฝากไว้ณหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมครับชุดนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับจากจังหวัดระยองนะครับผมที่เข้ามาสั่ง นะครับชุด 12 นิ้วคาราโอเกะนะครับในแนว ราคานะครับผมจบที่ราคา 18,500 บาทนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับผมครับก็ขอขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดระยองเป็นอย่างมากนะครับ ครับชุดนี้นะครับก็จะเป็นสเปคงานตู้นะครับตู้แยก2ชิ้นงานในแนวตู้เตี้ยนะครับผมก็ จะเป็นแนวสีเหลืองนะครับตัดด้วยลายสีแดงนะครับที่ลูกค้าสั่งทำนะครับก็เป็นสีที่ ถือว่าแจ่มนะครับแจ่มมากนะครับผม <laughs> ครับมีล้อเลื่อนด้านล่างเรียบร้อยนะครับเป็นแนวตู้ที่ความสูงรวมทั้งหมดรวมล้อนะครับไม่เกิน1เมตรนะครับผมไม่เกิน1เมตรนะครับประมาณนั้นนะครับ ครับชุดนี้นะครับก็จะเป็นสเปคงานนะครับ ในราคา 18,500 นะครับก็จะเป็น12นิ้วนะครับแม่เหล็ก180ครับ2ดอกนะครับผมโครงหล่อนะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับไว้คู่นะครับจำนวน2ดอกนะครับซับ12นิ้วนะครับผม เล่นคู่กับเสียงกลางนะครับ8นิ้วนะครับหน้าม่วงหมวกแคปล่านะครับแม่เหล็ก120ไว้35โครงปั๊มนะครับแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับจำนวน4ดอกนะครับผมแล้วก็เสียงแหลมแหลมจาน4นิ้วนะครับจำนวน2คู่นะครับหรือ4ดอกนั่นเองนะครับ ในระบบนะครับก็จะมี pre นะครับ7 band นะครับแยก sub อิสระนะครับ1ตัวนะครับ มีระบบนะครับ pre 7 band นะครับเป็นตัวปรับเสียง control เสียงทุกอย่างนะครับ1ตัวแล้วก็จะมี pre คาราโอเกะนะครับ1ตัวนะครับเอาไว้ร้องคาราโอเกะนะครับมีไมค์เรียบร้อยนะครับผมเล่นไมค์ได้2ช่องนะครับ เครื่องเล่นบลูทูธนะครับบลูทูธได้ระยะไกลพอสมควรนะครับมีฟังก์ชันเล่น USB ได้นะครับ Memory Card ได้นะครับ หรือพอร์ต AUX นะครับหรือ AUX นั่นเองครับก็สามารถ รองรับสัญญาณอื่นนะครับแต่แนะนำนะครับสัญญาณเข้านะครับแนะนำเข้าช่องนี้เลยนะครับ AUX ตัวนี้เลยครับ เพื่อที่จะให้เสียงที่มีคุณภาพกว่านะครับ ปุ๊บนะครับ เมื่อเราสัญญาณนะครับเอามาเสียบใส่นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นมิกเซอร์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะครับ สมาร์ททีวีสมาร์ทโฟนนะครับหรือกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับเมื่อเสียบเข้าปุ๊บแล้วก็มากดโหมดรับที่ตัว pre ตัวนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะรับสัญญาณตัวนี้นะครับผมก็โอเคครับสามารถเล่นเสียงได้นะครับ สวิตช์สอบ2ตัวนะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟสี1ตัวสวิตช์ปิดเปิดตัวแอมพัดลม1ตัวนะครับแล้วก็วัดโวลต์นะครับเอาไว้ลูกค้านะครับเช็คไฟนะครับเวลาที่เราเล่นแรงๆนะครับ เราก็สมควรเช็คไฟได้นะครับที่วัดโวลต์ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านหลังกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมงานเรียบง่ายนะครับผม ระบบตู้แยกนะครับโดยทำสายเป็น Speakon นะครับตู้ดอก sub นะครับ เพื่อที่จะใช้งานได้สะดวกนะครับผม นะครับใช้งานได้สะดวกพอสมควรเลยนะครับ ปั๊บนะครับเรียบร้อยครับผม ใส่ sub ตัวนี้ก็จะเป็นช่องลมระบายความร้อนนะครับเพราะว่ามีพัดลมระบายความร้อนอยู่ด้านบนนะครับ1ตัว5นิ้วนะครับลมแรงๆเลยนะครับออกมาด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นน็อตหูกระต่าย ไฟ12โวลต์นะครับที่ผมทำให้นะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้านะครับ พ่วงกับแบตเตอรี่รถยนต์นะครับในกรณีที่เราไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับหรือต้องการพ่วงแบตเตอรี่รถยนต์เพื่อที่จะอัพกำลังไฟนะครับให้ชุดนี้นิ่งขึ้นนะครับก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องตัดแต่งอะไรมากมายนะครับเอาไฟมาใส่ตัวนี้บวกลบนะครับจบครับผมไม่ต้องแต่งอะไรมากมายนะครับ เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะครับผมทำสายดินเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าเอาไว้ต่อดินนะครับเวลาที่มีไฟดูดนะครับ ครับผมชุดนี้นะครับจบในราคา 18,500 บาทนะครับเดี๋ยวเรามานะครับรับชมนะครับผลงานนะครับเดี๋ยวเรา ดูด้านในกันนะครับ ก็จะเป็นแนวตู้เตี้ยนะครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับผมด้านในนะครับมีแอม class D ขับ sub นะครับ1ตัวนะครับตัวนี้เลยนะครับ class D 4 channel นะครับ1ตัวนะครับผมขับเสียงกลางนะครับที่จริงแล้วตัวนี้เล่นได้8ดอกได้สบายครับมี capa 2ลูกนะครับ มี capa 2ลูก ตัวนี้ก็จะเป็น switching นะครับเป็นตัวจ่ายไฟนะครับตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ
ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตา ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ อะเอาใหม่ อะเอาใหม่อย่าเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง เฮ้ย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 เชะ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  โยกไป ไปไปไป เชะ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  ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมันทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่ อะเอาใหม่ อะเอาใหม่อะเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้งหวังว่าเครื่องดื่มจะแรงพอ ให้มันชะลอความโศกความเศร้า ให้มันบรรเทาความเหงาในใจ เข้าใจเลยว่ามันไม่ดีแต่ช่วยเห็นใจคนโดนย่ำยี แก้วนี้สุดท้าย ก็คอมันแห้งที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไป เสียใจ ได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับก็ให้เอาคอมันเลยแห้งอยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วเสร็จแล้วจะเริ่มต้นใหม่มา เอาใหม่ เอาใหม่เอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง ยาวไป
ครับผมก็ test เสียงนะครับส่งงานลูกค้านะครับเป็นที่สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้านะครับทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ขอบคุณนะครับลูกค้าที่สั่งซื้อกันเข้ามานะครับ ก็ test เสียงนะครับสมบูรณ์นะครับในคุณภาพนะครับผมถ้าใครสนใจติดต่อข้อมูลสอบถามมันเข้ามาได้นะครับจะเป็น ID Line Facebook หรือเบอร์โทรนะครับ ในนามกับผมช่างวัดนะครับผมก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ทำไม่ว่ากันนะครับผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ